คืนนี่เนาะ
สวัสดีครับ พบกับช่องแมงทับภู Channel นะฮะ ตอนนี้พี่ๆเขาก็กลับมาแล้วเนาะนะครับ ที่บ้านพี่
ไหนก็มาแล้วเนาะก็
แอดชัยก็กลับมา
ฝากขนของไปเนาะใช่ไหนเราจำเป็นเราจะใช้ก็
นะครับ
ก็
เอาไป
ส่วนหนึ่งแม่เขาก็เอามาให้ใช้แม่เขาขนของส่วนหนึ่งมาให้ใช้ก็เกรงใจแกด้วยไงก็เลยบอกเอองั้นเดี๋ยวผมเอาไปนี่ก็ได้แม่เขาบอกว่าเออ
อืม
ที่บ้านก็มีไปทำกินได้ข้างในอะนะในบ้านแม่เขาไปทำกินได้อะไร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้บ้านพักได้บ้านพักโอเคมากแล้วเนาะ
สวัสดีครับ
อืม
แม่เขาใจดีเขาก็นั่นตลอด
คือเอ่อเจ้าของเจ้าของบ้านก็โอเคมากแล้วนะ
ครับดูแลตลอดอะไรถามตลอดครับ
ค่ะ
ดึกดึกดื่นดื่นแกก็นั่งเฝ้า
ไอตอนแรกเราก็นึกว่าเฮ้ย
พี่ชัยมาคนเดียวเหรอครับ
ขนของย้ายหนีเราแล้ว
มากับไอ้มนกับ
เอ้า
เหรอ
พี่รอม
อ๋อไป ครับผม
มนก็เตรียมข้าวเตรียมของ
อืม
ส่วนหนึ่งก็ของใช้ผู้หญิง
เอายกไหมยกมีอะไรพอให้ผมยกช่วยไหมเดี๋ยวผมเอาตัวแก๊สขึ้นหลังคา
ก็นี่แหละครับนี่นี่เนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าจะเอายกยังไงมันถึงจะไม่ไม่ไม่สูงกว่าฟอร์จูเนอร์
แล้วเอาตู้เย็นเอาตู้เย็นขึ้นหลังคาไหม นี่ขึ้นหลังคาได้
พับมันพับ
พับ
อยู่
ได้นะ
อ๋อพับได้ใช่ไหมฮะ
มันพับได้นะชุดนี้
ผมหาสลักปลดไม่เจอว่าจะพับผมกดสลักว่าพับยังไง
ใช่
รู้สึกว่า
ครับก็ประมาณนี้ฟรีนะครับ
ถ้าภูก็มีนี่เนาะ
ประมาณนี้นะฮะ
ก็ประมาณนี้
ชุด
FC
นะครับ
นี้เนาะ
ทุกท่านเนาะ
อ่า
ฟรีครับขออนุญาตลง
พวกเราก็มา
ไอ้ตัวนี้
คลิป
เตรียม
พับได้
ไว้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ของกลับนะฮะ
ครับก็จะเอาแค่คร่าวๆก็จะมีพวก
ในวันนี้เนาะทุกท่านคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดี
ถุงทอง
อ่ะสรุปนะ
ครับ
สรุปคือย้ายย้ายแค่บางส่วนที่ต้องจำเป็นต้องใช
ที่ต้องเป็นต้องใช้พวกของกินพวกเครื่องครัว
้นะคะยังไม่ได้ย้ายออกจากตรงนี้นะคะ
ไม่ไม่ไม่
โอเคนะฮะ
แค่ของกิน
ประมาณนี้นะฮะสวัสดีครับ
อ่ะ
ของกินแล้วก็ถังน้ำที่เราจะต้องเอาไปกินไปใช้
ค่ะพวกเครื่องครัวอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าพี่พี่เอ่อมนเขาชอบทำกับข้าวเนาะ
ใช่
อืม
ใช่
ก็ก็จะขนแค่เอ่อพวกเครื่องครัวนี้ไปอะนะคะ
ครับ เพราะว่ามันถ้ามันซื้อกินทุกวันมันมันก็ไม่ไหวไง
ไม่ไหว แล้วมันไม่อร่อยเหมือนเราทำเอง
ใช่ แล้วรสชาติเขาต้องนั่นเลย
อย่างอย่างพี่นี่อย่างพี่มนเขาทำกับข้าวเก่งไง แต่อย่างหนูอะซื้อกินดีกว่า
ครับ
สบายใจ
จริงๆอะซื้อกินสบายนะ
สะดวกสะดวกเนาะ
รสชาติแล้วถ้าเราทำเองนะมันไม่ผ่านไง
ใช่
ซื้อกินสบายจริง ๆ ก็เราเอาไปไม่ไม่เยอะไปไม่กี่ส่วน ก็ก็ข้าวก็แค่นี้เตาชุดเตาแก๊สรถถุงทอง
อ่า
แค่นี้ครับที่จะเอาไปครับอย่างอื่นก็ไม่ต้องแล้วครับก็เอาไว้จุดนี้เพราะว่า
เดี๋ยวรออะไรลงตัวก่อนเนาะ
เดินหน้าเราเดินหน้าเราก็มาอยู่นี่เกือบตลอดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรอให้อะไรอะไรลงตัวแบบย้ายองค์ปู่เรียบร้อยอะไรเราค่อยคิดอีกทีนึงนะคะแต่ว่าณ
ใช่
โอ้
ตอนนี้น่ะ ณตอนนี้น่ะ บรรยากาศที่นี่ก็คือเงียบไปแล้วอ่ะ
โอ้แต่เงียบมาก
เงียบมาก
ลุงจอดที่บ้านกกอก
ๆหืม
ลุงพลจอดอยู่ที่อยู่ที่บ้านกกอก
โกกองนายอใช่ไหม
นายอก็ลุงบอกว่าเมื่อกี้มาถึงใบพัด
อืม
นะครับ เดี๋ยวว่าจะเคลียร์กับลุงอยู่ครับ ลุงลุงบอกว่าพี่ชัยเคลียร์ให้ผมด้วยนะสองหมื่นค่าอะไรครับ บอกผมไปเคลียร์มาแล้วพี่สองหมื่นเดี๋ยวครับค่าอะไรสองหมื่น ยังไม่ละเอียดเลยสองหมื่นนะเดี๋ยวกลับมาเคลียร์ครับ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 ยังไม่รู้ว่าอะไรนะสองหมื่นครับ
ค่ะนะคะนี่ก็เอ่อเป็น
คงจะหยอกหยอกเล่นนะภาวนาให้หยอกเล่น
อ่าข้อสรุปของอ่าพี่ชัยนะว่ายังไม่ได้ย้ายอะนะคะ
ครับยังยังครับ
นะคะ ก็ขนไปแค่เครื่องครัวนะคะ
เอ้ายังไม่ได้ย้ายไง จะขึ้นหัวข้อย้ายอย่างถาวร
อย่าพึ่
อ่ะอาจจะขึ้นไป
งอย่า
อ๋อ
โลดไปสิขึ้นแผนที่
พึ่ ง ยัง ยังไม่ได้ย้าย
นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอ่อขอลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
มานะ
เพราะว่ามันก็มาม่ากลัวมันจะหมดอายุกลัวมดจะขึ้น ก็มาเช็ดตรงเช็ดตู้พอดีน้ำมันเข้า
โอ้ยสี่นาที ตรงนี้สี่นาที
เออผมลงแค่นาทีกว่า ตรงนี้เน็ตแรงนะ ตรงตรงเนี้ยตรงช่างพงนั่งอะแต่ถ้าเข้าไปเนี่ย มันจะหายไปหน่อย ถ้าออกมาข้างนอกมันจะแรงหน่อย
พี่ชัยจะเก็บของส่วนหนึ่งไปเหรอครับพี่
ใช่ใช่ก็แค่เนี้ย
อืม
พวกเครื่องครัวเน้นเครื่องครัว
อ๋อ
เอาไปทำกินเพราะว่ามันจะได้ save รายจ่าย ถ้าซื้อมาตกก็หนักอะสองร้อยสามร้อยต่อวัน
อืม
แต่พอค่าอาหาร ถ้าเราเอาไปมันก็นั่นหน่อย
นี่มีไฟฟ้าแล้วเหรอ
ไม่มี แต่ก่อนมันมีอยู่แล้ว ถูกตัดแล้วมั้งเพราะมันเป็นของลุงพันธุ์ตอนนั้นน่ะ
FC ทุกท่านนะ FC
ของลุงพันธุ์
ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ไปเอาคลิปป้าซอยคลิปเร็ว
ก็
โอ้ผมเอาสองสามยิบนะป้าพอน่ะ
พี่ชัยก็เก็บบางส่วนเนาะเพราะจะ
ลองเงียบมาก
ขนของไป
ช่างเลย
ที่นั่นนะครับ บางส่วนเพื่อที่จะ save
ยังครับลุงดิ
ประหยัดนะครับรายจ่าย
กับไม่มีครับ ลุงพันธุ์มากับตอนเย็น
ลด รายจ่ายนะครับ ลดลงนะ FC โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตคลิปฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ช่องแมงทับบู Channel ครับผม.